ผนการออกกำลังกายที่บ้านขั้นสูงสุดคู่มือนี้จะช่วยให้คุณเริ่มกิจวัตรการออกกำลังกายที่บ้านที่ใช้งานได้จริงแต่ทรงพลังโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยกับอุปกรณ์ออกกำลังกายหรือการเป็นสมาชิกโรงยิม พิมพ์เขียวนี้อัดแน่นไปด้วยเคล็ดลับในการสร้างกิจวัตรการออกกำลังกายที่ไม่เข้าใจผิดและแผนการรับประทานอาหารที่ยืดหยุ่นซึ่งคุณสามารถทำตามได้จากที่บ้านเพื่อให้ได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพในระยะยาวสูงสุดนี่คือสิ่งที่คุณจะค้นพบในคู่มือที่เข้าใจผิดนี้วิธีเพิ่มสมรรถภาพทางกายและจิตใจจากที่บ้านของคุณมากกว่า วิธีสร้างแผนการรับประทานอาหารที่จะช่วยให้คุณมีรูปร่างได้ในเวลาอันรวดเร็ว วิธีกำจัดสิ่งรบกวนที่ขัดขวางคุณจากเป้าหมายด้านสุขภาพและการออกกำลังกาย วิธีสร้างความคิดแบบกันกระสุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการออกกำลังกายในระยะยาวได้สำเร็จกิจวัตรการออกกำลังกายที่ง่าย แต่ทรงพลังที่คุณทำได้ในบ้านโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ราคาแพง วิธีกำจัดภาวะซึมเศร้าและความนับถือตนเองต่ำด้วยการออกกำลังกายที่บ้านขั้นสุดยอดของคุณ วิธีทำลายนิสัยที่ขวางทางคุณและเป้าหมายการออกกำลังกายขั้นสูงสุดของคุณ แผนการออกกำลังกายที่บ้านของคุณสามารถพัฒนาทักษะทางสังคมและความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างไร